กราบสบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี FC ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องสาวแพนลูกสาวหล่าคือเก่าเนาะตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศยามเที่ยงเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็มาออกป่าออกโค้งเนาะมื้อนี้หลังจากที่บ่มีคลิปลงลายมือก็ คิดฮอดหมดสุผู้สุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเฮาก็บ่มีคลิปลงเนาะมามื้อนี้เฮาก็ได้ออก มาโคกมาป่าเพื่อมาหาแมงจักจั่นหนังหรือว่าหนังฮ้องเสียงดีเนาะเว้าง่ายๆย่านพ่อแม่พี่น้องบ่เข้าใจ ตอนนี้เฮาก็ออกมาวิทย์บ้านเนาะพ่อแม่พี่น้องอันนี้ก็สิก็อยู่แคมป์ป่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็ออกมากับเด็กๆเนาะสองคนน้องแพ้ว
สบายดีสวัสดีลุงป้าสุขุมสุคนเด้อจ้า
สบายดีสวัสดีพ่อ แม่ลุงป้าสุขุทุกคนเด้อจ้า
น้องแพ้วกับน้องพัดเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ อาสาขาดโรงเรียนตอนแลงเนาะมา เป็นหมู่สาวแพนเพราะว่าสาวแพนก็บ่มีหมู่เนาะก็เลยได้ชวน น้องๆเพิ่นมานำพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นก็ได้ อันเตรียมอุปกรณ์ถือน้ำมานำเนาะแล้วก็ถืออันส้มมากินนำกลางป่าถือข้าวมา
เข่านำ
เพราะว่าเราก็บ่ทันได้กินข้าวเราก็สิมาจกข้าวมาปั้นหนึ่งหรือว่าติ๊บน้อยหนึ่งมาเตรียมกินอยู่ป่าอะไรพ่อแม่พี่น้องก็บ่ทันได้ไปติดดอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ถ้าบิดเฮาอยู่เฮือนนี่ได้ยินเสียงแมงจักจั่นฮ้องเลยสนั่นเลยบัด ฮ้องแถวป่าแถวนี้แหละบัดพอเฮามาอาลีผัดเงียบสมิดสม้อยอยู่เฮาก็สิไปหาเลาะแถวแคมๆนี่แหละพ่อแม่พี่น้องได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันเนาะเพราะว่าจักจั่นแถวนี้ก็มันใกล้บ้านก็มันก็ป่ามันก็บางมันก็มีบ่หลายหั้นนะแต่คนก็ติดซุมื้อซุมื้อมันก็บ่ค่อยมีเนาะบ่ได้ก็บ่ฮู้เนาะมื้อนี้ค่ะลองๆเบิ่งจักสิได้จักโต แพรวเพิ่นใส่เสื้อสีแดงเนาะมื้อนี้ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็น้องพัดเพิ่นก็ติดของ มักใหญ่หนึ่งพ่อแม่พี่น้องเก่งแท้ได้เพิ่นนี่เนาะเก่งกว่าน้องแพรวอีกอาสาขาดโรงเรียนมาเลยมื้อนี้ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิได้ย่างไปทางพู้นแหละ ย่างตามแคมป์ป่านี่แหละเนาะได้บ่ได้ก็บ่ว่ากันได้บ่ฮู้เนาะเพราะว่าเสียงมันก็เงียบเลยบัดนี้ มันก็มีบ่ค่อยหลายดอกเนาะแต่ว่า4-5โตหรือก็เสียงมันฮ้องก็คือว่า หลายหั้นนะป้าแพรวย่าง
ลุย
ลุยน้องแพรวอะ ไม้น้องพัดนี่ก็บักใหญ่หนึ่ง
ครับผม
ถือข้าวถือน้ำไปกินอีก ออกเลาะโคกเลาะป่าแล้วมื้อนี้ย่างก่อนเลยผู้ น้องแพรว กับอันนางพัดเพิ่น ย่างนำหน้าแล้วพ่อแม่พี่น้อง มากับหมาตัวหนึ่ง มื้อนี้ก็แดดอยู่เนาะแต่ว่าบ่แห้งปานใด เพราะเป็นเงาๆแต่ก็อากาศก็ร้อนพอสมควรมื้อนี้ ซุมเพิ่นก็ไปก่อนนะเนาะพ่อแม่พี่น้องนี่แหละอุปกรณ์เฮาก็ มีไม้แล้วก็มีตังตังก็แต่ดนแล้วเนาะมันก็บ่ค่อยเหนียวปานใดตังนี่ เวลาติดจักจั่นนี่ก็บ่ฮู้ว่ามันสิอยู่หรือบ่มันสิจับมันสิเหนียวหรือบ่นี่ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องสิได้ย่างไปพู้นแหละหายแวบเลยซุมเพิ่นไปก่อนเลยพ่อแม่พี่น้อง แล้วเพิ่นก็เข้าป่าไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง เสียงจักจั่นก็เงียบเนาะ มันบ่ฮ้อง ตอนเราอยู่เรือนนี่มันฮ้องดัง ยั่วๆอยู่ แซวๆอยู่แถวนี้แต่ก็คือสิบ่หลายดอกบ่หลายแต่ว่ามัน ฮ้องปนกันน่ะคือหลายโตแต่ก็เดี๋ยวนี้ยังบ่เห็นจักโตเลยพ่อแม่พี่น้อง ยังบ่เห็นจักโตอยู่ แต่ถ้าว่ามันมีก็ สมมุติว่ามันมีเนาะ เราบ่ได้ยินเสียงมันก็ย้าเนาะแต่ว่าเราต้องสังเกตเบิ่งตามต้นไม้ตามลำไม้บางทีมันบ่ได้ฮ้องเนาะแต่ว่ามันจับอยู่
จะขับใกล้หน่อย พัดเป็นต้นหนึ่งเลย เราไปเอาผังมาดีกว่า
มันขี้ลักแท้ๆได้แมงอันนี้ เวลาเราสิติดนี่มันก็บินไปก่อนแล้ว คันมีบ่หลายอีหลีนี่บ่ได้กินพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้เราก็บ่ฮู้ว่าสิได้จักโต ป่าก็บางๆเนาะป่าบ่หนา โคกแห้งๆหั้นนะ เราก็สิไปหาเลาะไปข้างหน้าพู้นแหละ
จะเพ่นคัดเห็นละตัวหนึ่ง
เออ
แมงอี แมงอีที่รัก
แมงอีขี้ลักแมงอีค่ะ แมงอันจักจั่นค่ะ พู้นแหละเลาะไปดอนนะผู้ไป
แมงอีตลอด
ตลอด
ย่างไปเลย
ใจตาม
แมงอีนี่ขี้ลัก
ตาม
แมงอีก็คือแมง ตัวน้อยๆป้อมๆตัวดำๆ แมงอีนี่ฮ้องเสียง แบบ เสียงบ่ดังเนาะ กระปอมยามนี่นี่ออกหลายเด้กระปอมยามนี่ เพราะว่ามันออกมาหากินแมงจักจั่นพ่อแม่พี่น้อง กระปอมนี่ก็เริ่มหลายเลย บางทีเราไปตามป่าแล้วสิเห็น กระปอม มันกินแมงอันนี้เนาะ
รักคนตายตอนนะ
รังมดแดงนี่ บ่มีเนาะ คันไปแหย่อันไข่มดแดงนี่แฮ่งสิบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง สังเกตเบิ่งตามต้นไม้บ่มีฮอดรัง มีก็รังน้อยๆบ่มีฮอดไข่ดอก ป่า อันนี้สิเป็นป่าบิ๊ก
ไม่น่ากูก็มี
หรือว่าป่ายูคาหั้นแหละพ่อแม่พี่น้อง พู้นแหละเฮาสิข้ามดอนนะไปดอนนะเนาะบัดนี้ ไปแพรวพัด ไปดอนนะ ดอนนี่เฮามานี่มันเสียงเงียบมันบ่มีผู้ไปดอนนะ ผู้แก่ยังไปนะ ย่างแพ้วย่าง เมื่อยแล้วได้นี่ ยังบ่เห็นแมงจักจั่นได้จักโตอยู่ เริ่มเมื่อยเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อึดเนาะตะกี้หาโอ้ย ป่ามันหลายเนาะ
ไวๆอยากลองคำนี้บอกเฮา
สวนบิ๊กก็ยังบ่มี สวนอ้อยก็บ่ทันได้มี ไปหาติดขายนี่ ได้เต็มของเต็มของมาบัดนี้ป่ามันแปลนนะมันก็ บ่มีเนาะหาอยู่หากินยาก แต่กี้นี่แถวนี้สิเป็น ป่าไม้ธรรมชาติเบิดเดี๋ยวนี้ เพิ่นได้บุกเบิกเฮ็ดป่าบิ๊กเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ปาวิ
จักจั่นหรือว่าสัตว์ป่าก็หายาก
บ่แม่นสัตว์ได้นี่สัตว์ปีก
สั
สัตว์ปีกที่บ่มี
ตว์ป่าสัตว์ปีก
กล้องไหน
เข้านี่แล้วนี่เข้าดอนนี่แล้ว
เข้านี่นะจ้าเก่าจะจื้อได้วันนี้
ความสวนบิ๊กมาดอนนี่พ่อแม่พี่น้อง
จะพาเอามา หาจักจั่นในแถวนี้แหละ
ดอนเห็ดแหละอันนี้แต่อัน
จอนเฮ็ดผึ่ง
เห็ดเผิ่งเห็ดขม
จอนเฮ็ดปวก เฮ็ดปวกพอ
เห็ดปวกก็มีเห็ดละโงกก็มีดอนนี่ เดือน5เดือน6ฝนตกผู้ใดจังสิได้กินเห็ด ยามนี่ก็มาหาไข่มดแดง
เขาเสี่ยงไปก่อน
จักจั่นแล้วก็กระป๋อมแต่ก็อึดๆนะ
หรือว่าไข่มดแดง
บ่มีตัวใดมีหลายดอก บุป่าบุโคกอ้าวเหยียบเหยียบ <laughs> สิได้จักโตเด้ <laughs> บ่ได้หาติดแต่โดนเลยสาวแพนกับพ่อแม่พี่น้อง เป็นเท่าใดปีแล้วเป็น10ปีแล้วบ่จักบ่ฮอดดอกเนาะ10ปีประมาณ 6-7 ปีนี่แหละที่บ่ได้ออกมาหากิน
แล้วก็หาจะพามาติดให้จื้อได้บ่ ที่แต่ว่ามดแดงครบนะคะ
แต่หลายปีแล้วบ่ได้มาหากินตามโคกตามป่าเพราะว่า ตอนเฮายังน้อยนี่ ของกินมันหลายเด้ ติดขายนี่ได้เงินเฮ้ยโคตรม่วน แต่ใหญ่มาแหละ ป่ามันก็เริ่มบ่มี ของกินมันก็เริ่มอึดก็เลยแบบขี้คร้านออกมาหากินนะ แต่กี้นี่มีหลาย แนมไปนะแม่ หาไปโลดนี่ตามต้นไม้บางทีมันเห็นจับอยู่มันบ่ฮ้องมันก็จับอยู่ก็มี อย่าพาไปไวเลยเด้อไปไวบ่ได้ ต้องแนมหาตามลำไม้บางทีมันบ่ได้ฮ้องเนาะแต่ว่า มันจับอยู่หั้นนะ
จักจั่นยังนะ
ฮะ
จักจั่น
เห็นยัง
ทีมันเป็นอยากออกได้ไหม
โอ้ยมันบ่เคยเห็นจักจั่นเนาะ
ก็เห็นแต่ชื่อทีมันบ่ได้
สีออกขาวๆมุ่นๆคือกาบไม้อันนี้นี่แหละ
แต่ครั้งมันไม่ใช่รู้สึกดีๆในตัวนึง
อย่าปากสู้อย่าปาก มันได้ยินเสียงปากคนแล้วมันสิเงียบ น้ำดีนี่ คันมันบ่ฮ้องนี่บ่อยากเห็นได้ พ่อแม่พี่น้องต้องให้มันฮ้องเนาะต้องให้มันฮ้องแล้วเราสิได้รู้ว่ามันอยู่จุดใดจุดใดเพราะว่าโตมันบ่ได้ใหญ่ขนาดนั้น เราก็แบบ แนมไกลๆมันก็บ่ค่อยเห็นหั้นนะ ผู้ใดย่างนำหน้าไปผู้ใด น้องพัดเพิ่นแฮ่งย่างไวเนาะ เอาไปเอามาเล็กน้อยสิได้กว่า
เกือบรุด
สาวแพนอีกได้พ่อแม่พี่น้อง ได้ฮอดแล้วฮอดแล้วเสียงดังเซวๆอะไรนี่ ดอนนี่มันบ่หลาย เพราะว่าดอนนี่มัน คนติดดุ ต้องไปไกลๆแต่ก็เมื่อย เบิ่งน้องแพรวบุป่าไปยาวๆเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง หาติดไปโลดบัดนี้ หยุดโลดแพรวมึงอย่าย่างไปไกลอะไร อยู่ตามห่มตามห้อยไปนี่แหละ สิได้หาติดเนี่ยโอ้ยมันบ่หลายเนาะ เสียงมันสองสามโตนะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวแพนก็สิได้หาติดจักจั่นหมู่เนาะได้จักโตจักโตจึงรอลุ้นกันทีหลัง นี่แหละตังเฮาก็ได้อุปกรณ์เฮา เหนียวคัก แต่ย่านแต่มันบ่มีจักจั่นให้ติดเนาะ โอเคเนาะถ้าเบิ่งถ้าส้มบัดเฮาติดผู้ใดบ่ฮู้ว่าสิได้จักโต ให้น้องแพรวเพิ่นอยู่ตามห่มท่า เพราะว่าเพิ่นเป็นคนถือ น้ำกินมาเนาะ กระป๋อมเนาะพ่อแม่พี่น้อง แต่ก็เฮาคือสิเอาบ่ได้ดอกเนาะเพราะว่า เฮาบ่มีไม้ค้อง ห่านไปแล้วพ่อแม่พี่น้องได้สักพักเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเฮาสิได้ไข่เบิ่งเนาะหาก็ได้กำหนึ่งพ่อแม่พี่น้อง อยู่ในของผมมันก็บ่อยากเห็นปานใดเนาะ หาก็ได้พอแจ่วพอป่น จักจั่นก็อึดอึดพ่อแม่พี่น้อง โอเคเนาะเฮาก็สิได้ย่างออกไปข้างหน้าพุ่นแหละสิหาอันน้องพัดเพิ่นปิดไว้ก่อน เพราะว่า ของเพิ่นก็บ่มีอันนะ
ผา
บ่มี ผ้าปิดจักจั่นก็อึดเนาะ เลาะมาแต่โดนๆก็หาก็ได้อยู่แถวนี้แหละ ได้อยู่ในต้นไม้ต้นเดียวนี่
แถวนี้ก็คือลายสุด ลายสุดแถวนี้
ผู้ใดเฮาสิเลาะไปเรื่อยๆผู้ใด
หัวหน้าทำออกไปเลยเนาะ
แต่ว่าเสียงมันเงียบแล้วได้เสียงมันเงียบแล้วจักเฮาสิเลาะไปทางใดบัดนี้ เมื่อยบ่น้องแพรว
อยากกินข้าว
<laughs>
กันเลย
ตอนนี้เราก็นั่งเซาเมื่อยอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยเมื่อย ผู้แหละเฮาก็สีเลาะไปดอนนั่นต่อเนาะเลาะไปดอนนั่นฮ้องสนั่นเลยก็สิไปหากินข้าวกินน้ำกันแหล้วพ่อแม่พี่น้อง อันนี้มันอยู่ไกลมันบ่ได้ยินเสียงเนาะ ข้าวก็บ่ทันได้กิน2 โมงแล้วพ่อแม่พี่น้องผักเนาะผักอีหุ่มอันนี้ ผักอีหุ่มป่า เอาไปนึ่งกินกับแจ่วนี่แซ่บขนาดใดนี่พ่อแม่พี่น้อง โคตรแซ่บเลยแหละ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง เฮาสิไปต่อดอนนั่นเนาะ แล้วก็สิไปหากินข้าวกินน้ำเลยพ่อแม่พี่น้อง เมื่อยเมื่อย ผักอีหุ่มเอาเมือนึ่งกินกับป่นปูป่นปลา กินกับแจ่วหมากพริกแจ่วปลาแดก แล้วแต่ไผสิกินเนาะ โอเคเนาะ ไปก่อนบัดนี้ ติดได้หลายพอสมควรแหละเนาะพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะ ก็พอได้กินอยู่เนาะพ่อแม่พี่น้อง โห นักฮ้องเสียงดีเฮา ได้เคิ่งข้องน้อยเนาะ ข้องของอันน้องพัดเพิ่น โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแพนก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะ เฮาก็สิได้ย่างเมือแล้วแหละบัดนี้ เฮาสิได้ย่างไปหาอันทุ่งนาแหละ ย่างเลาะเมือแหละพ่อแม่พี่น้อง สำหรับคลิปนี้สาวแพนก็ขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เด้อ สำหรับคลิปหาแมงจักจั่นเฮาก็ได้เนาะ เฮาก็มาดนแล้วพ่อแม่พี่น้อง เป็น 2 ชั่วโมงแล้ว คิดว่าสิบ่ได้จักโตพู้นแหละทำอิด คลิปหน้าพ้อกันใหม่พ่อแม่พี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ หรือว่ากดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเนาะ ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกคนที่ติดตามรับชม และให้กำลังใจสาวแพนมาโดยตลอดเนาะ <laughs> โอ้ย ฮ้อนหลายพ่อแม่พี่น้อง หิวน้ำก็พอแล้วเนาะ โอเค กล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
สบายดี สบายดี